อันนู้นนี่อันนู้นเอาโยน
โอ้ย
จะโยนถ้าโยนแล้วมันจะ
ทำไม
โดน
ทำจำได้พับของ
อันนู้นค่อยๆเออ
แม่ตาทำจำได้ของทุกคนสีขาวแต่ของพามสีเขียวคนเดียว
ครับครับ
จ้า จะปั้นอีกไหมล่ะครับ
ไปเร็วไปเร็ว
เอาปั้นใหม่
ปั้นอีก
พิมหย่อน
ปั้นใหม่ดีกว่า
อ้าว
ปั้นอีกเอาเดี๋ยวไป
ปั้นใหม่
สวยแล้ว
ไม่เมื่อกี้มันจะขาดอ่ะ
ปั้นอีกได้ลูกเอาเลย
ขอสีนี้ได้
ได้ครับที่ไหนก็ได้ ลูกเอาที่ไหนก็ได้จ้าหยิบเอาเลย
จับนมเยอะ
<laughs> สนุก
ๆจับนม
จับนมสวยละ เออจับนมแล้วเลย เออจับนมสวยกับคุณยายอีก
จับนม จับนม
ปั้นแค่ฝ่ามือลูกถ้าเลยฝ่ามือจะไม่สวย
นี่สุกแล้วลอยให้มันจะลอยนะครับ ขนมคานหลาวเราสุกปุ๊บเนี่ยต้มแล้วมันก็จะลอยขึ้นมานะครับ
สับนม
ต้มน้ำใบเตยจ้าพ่อนะคะกามพ่อ
อ้าว
นี่น้องๆ อันนี้ตอนนี้อายุขวบ12 ขวบ แล้วก็น้องนี่กี่ขวบเนี่ย
โอ้
6 ขวบ น้องชื่ออะไรนะ
ป.1
ป.1
ค่อยๆใส่ลูก
มัธยม
มัธยม 6
เอา
ล้างไม่เป็นไร
จากโรงเรียนจิตรลดาใช่ไหม
ล้างไม่เป็นไร
โอเค น้องโรงเรียนจิตรลดามาเที่ยวที่ชุมชนบ้านแหลมนะฮะ
เพื่อนกันสนิทกัน
เพื่อนกันสนิทกันเลยนะครับ 3 คนอ๋อ
สามคนที่เพื่อน แฝด
โอเค
จับนม
แล้วน้อง6 ขวบก็อยู่จิตรลดาเหมือนกันไหมครับโอเค
เป็นน้องชายคนนี้
อ๋อน้องชายนี่หนึ่ง
เอาจ้า
ก็มาพักกันที่นี่บ้านแหลมเราขอโทษผมขออนุญาตสัมภาษณ์พี่นิดหนึ่ง
ต้ม ไอ้ลูกจะโดน
ได้ไหมได้ไหมไม่ได้
บ้านอีกคนละต้องตัวเดี๋ยวจะได้
โอเคครับพี่ โอเคครับผม
ทานกันเนาะ
นะครับ เดี๋ยวจะทำ
จับนม
มีน้องๆกันมา น้องๆมาเที่ยวที่นี่เป็นไงบ้างสนุกไหมครับ
สนุกครับ
สนุกไหมครับ จะมาอีกไหมถ้าพ่อแม่พามาไหมครับ
สิ
มา ถามที่ ชอบที่นี่เพราะเรื่องอะไร เพราะอะไร
เพราะว่าได้ทำขนม
ในขนม
ขนมอร่อย
จับนมก็ได้จับนม
ใช่ เมื่อวานเราไปไหนบ้างจำได้ไหมเมื่อวานไปไหนได้บ้าง
วานไปล่องเรือไปดำ
เมื่อวานไปดำนาครับ
ไปดำนาแล้วไปล่อง
นาแล้วก็ไปล่องเรือ
แล้วก็ไปทำ
เรือ
แล้วก็ทำ
ทองพับ
ทองพับแล้วอีกครับมีอีกนะ
ขนม ไปทำ
ไปทำเทียน
ทำเทียนทำธูปแล้วก็อีกมีอีกนะมีอีกนะอีก แทงหน่อไม้ ใช่ไหม
โอ้ยหน่อไม้
นั่งรถ
ใช่กิจกรรมเยอะแยะมากเลยนะนั่งรถอีแต๊กใช่ไหม
ใช่ครับ
โอ้มันมากเลย
แล้วก็ไปสวนป่าตรง
อันนี้เราก็ต่อแล้ว
โอเคเลยนะใครสนใจเนี่ยมาเลยน้องๆลงจิตรลดาก็มาเที่ยวกันแล้วนะทุกคนมาเที่ยวสัมผัสกันสนุก
ลอยแล้วเราก็ตักแช่น้ำเย็น
น้องๆเขามาเป็นเพื่อนกันก็มาแล้วก็มาที่นี่พักนี่2 วัน 3 วัน 2 คืนนะมาพัก
เออลูกล้างมือเลยพอ
ที่นี่กันนะครับ ใครสนใจก็มาเที่ยวกันที่นี่นะครับ โอเค
ใส่นี่ใหญ่ๆ ลูกล้างมือเลยครับล้างมือ
กติกานี่นะครับชมแล้วชอบจองก่อนเที่ยวคนเดียวก็เที่ยวได้นะทุกคน